สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ามื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะแล้วก็โพสต์แชร์โพสต์อันค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะจ้าว่า โอ้ยดีใจมากไม่คิดว่าน้องจะมาที่นี่ได้ สิบหกกคเข้ากลุ่มเลยเด้อ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ดโตเกียวไลฟ์สตรีม อี พี ยี่สิบ ศิลปินรับเชิญน้องอาอาย สกุณาพร ตัวเป็นๆเจอแน่ๆ เข้ากลุ่มทักเพจเลยครับ เอฟ ซี หลายท่านก็เข้ามาแสดงความยินดีดีใจนำเนาะจ้ะเนาะท่านนี้ก็ว่า รอชมน้องอาอายปะทะน้องซีแกรมเคยคิดไว้นานแล้วคนเก่งมาเจอกัน น้องอาอายมาดีใจแท้น้องน่ารักมาก อีกท่านนี้ก็ว่า จับร้องเพลงคู่น้องซีแกรมแน่เด้อ อีกท่านนี้เพิ่นก็ว่า น้องเก่งมากน่ารักมาก นอนรอในกลุ่มตั้งแต่วันแรกแล้วจ้า อีกท่านนี้ก็ว่า ขอบคุณบอสบิ๊กจ้าที่ให้น้องมาร่วมสร้างผลงานในครั้งนี้ และหวังว่าครั้งต่อๆไปบอสบิ๊กคงให้โอกาสน้องอาอายค่ะ จากใจ เอฟ ซี เสียงวิหกค่ะ ดีใจมากค่ะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย